ของนั้นอ่ะ พอเราเขาเรียกรู้ไอ้สิ่งเรื่องราวแบบหลวงพ่อไปทนเขาด่าเขาว่าอะไรเยอะแยะไปหมดมันเป็นขยะมันมันกองอยู่รอบนอกของของใจเราเนี่ย แล้วนี้ว่าเราต้องเอ่อขุดคุยแล้วก็เอ่อเข้าไปด้านในไอ้ขยะเนี่ยลบทิ้งหมดเลยแล้วนี้ถ้าเจอจิตดวงใจเนี่ยมันละเอียดพอละเอียดปุ๊บเนี่ย มันเหมือนคอมพิวเตอร์อ่ะมันตรวจตื้อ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 มันเป็นระบบระเบียบหมดเลยอ่ะ ถ้าถ้าถ้าจิตเรากระโดดไปกระโดดมาเนี่ยมันยากตรงนี้ไม่ใช่แล้วก็เป็นวันที่เฮ้ยอะไรลืมหมดนี่ลืมนี่แต่ว่าถ้าทำสมาธิสักพักจำได้แล้วอะไรเงี้ยคือเราต้องละละไอ้เรื่องราวแต่ละวันละวันเนี่ยมันก็ไปขวางใจเราไป
มัน มันขาด
สัญญาณสัญญาณไม่ค่อย work
มันมันสติฟั่นเฟือนเรื่อง จะเป็นแบบนั้นเนาะมันฟั่นเฟือนมันหลุดมัน
ก็อย่างนี้นะครับคนที่ พออายุมากแล้วไม่ค่อยได้พูดได้คุยนี่
แต่ออกไปชาติพัฒนาไปดู
เขาเรียกความจำก็เสื่อมไป
เออ
อัลไซเมอร์ก็เกิดอะไรอย่างนั้นนะครับ
วินัย ได้ดอก
ค่ะขอบคุณค่ะหลวงพ่อก็พักผ่อนบ้างเนาะ
แบตมัน
ก็เข้าใจ
แบตมันออก
ค่ะ
ทำให้สบาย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  สบายใจ สบายตัวก็ทนเอาทุกข์ก็ทนเอาเจ็บ ที่มีอยู่ก็เอ่อเป็นเรื่องของแขนเรื่องของขา เรื่องคอเรื่องบ่าเรื่องไหล่ไม่ใช่เรื่องเรา อืม เป็นเรื่องของ ไม่เกี่ยวกับเรา จิตเราก็อยู่คนละส่วน ที่เรารู้สึกนี่ก็เป็นเพราะว่าเกาะเกี่ยวกันอยู่ ที่เรารู้สึกเจ็บรู้สึกปวดเนี่ยเพราะว่า อืมพอมัดมัดเป็นข้าวต้มมัดเดียวกันอยู่ <laughs> เออก็ ทนไป ทนไป เป็นอย่างนั้น ใช่ไหมครับท่านสมหวังทนไปใช่ไหมครับ พูดให้ชื่นใจน้อย <laughs> ทนไปทนไป
ทนไปทนไปเดี๋ยวให้คุยกับตาสมบัติเนาะ เดี๋ยวไปดูห้องไอ้นั่น งานแป๊บ
เออ เชิญครับไปแล้วก็มา
เดี๋ยว ต้องไปหา
ไปแล้วก็กลับมาใหม่เนอะ
สาว
กลับมาแหมใหม่เนอะ
เอสาวจะรักษาไปก่อนนะจ๊ะสาธุจ้ะ
กลับปิ๊กปิ๊กแหมใหม่เนอะ <laughs> ปิ๊กแหมใหม่
สมาพระเจ้า ขอสมาพระเจ้า
<laughs> เออ ไปปิ๊กแหมใหม่เนอะ อ่าเหลือสองคนแล้วท่านสมหวัง จับตัวได้แล้ว <laughs> เออเหนื่อยกับชีวิต
เนี่ย ใช้ซะมั่งเนี่ย เดี๋ยววันไปหาหมอก็จะโอ้โหไม่ยุบเลยแสดงว่าไม่ได้ใช้เลยเขาอุตส่าห์สั่งมาให้ทาโดยเฉพาะเนี่ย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 เห็นไหมเนี่ยดูละอองมันเนี่ยเห็นไหมบนที่นอนเนี่ยเต็มเลย
ครับครับครับ
เห็นไหมเนี่ย
ครับครับโอเคครับ
แล้วเมื่อไหร่จะหยุด อัดเสียงเขาสักทีน่ะฮะ
เฮ้ย
ฮะ เอานาฬิกาออก